สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ ประเมินผลงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดิฉันนางสาวปานจันทร์จังหันประธานสตรีหมู่สี่อาสา พัฒนาหมู่สี่บ้านคลองบอนค่ะ ขออนุญาตนำคณะกรรมการเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ที่สามเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการประเมินผลงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดิฉันนางสาวสกาวหัวหารค่ะ ค่ะ ส่วนประโยชน์ของการเลี้ยงไส้เดือนนะคะทำให้เราคนในครอบครัวและคนในชุมชนนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ คือผลิตปุ๋ยนะคะ จากไส้เดือนเนี่ยค่ะ เพื่อนำมาใช้ในแปลงเกษตรกรพืชผักสวนครัวนะคะ และอีกทั้งเรายังได้เนี่ยค่ะ มูลของไส้เดือนนะคะ เพื่อนำไปจ่ายจำหน่ายนะคะทำให้เราสร้างรายได้แก่ครัวเรือนค่ะ และลดค่าใช้จ่ายนะคะทำให้ชุมชนสามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้นะคะ ค่ะ แล้วอาหารของไส้เดือนนะคะ หลักๆเลยจะเป็นขี้วัวนะคะ แล้วก็จะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราเหลือกินนะคะ เพื่อให้เขาได้มูลที่ได้จากธรรมชาติค่ะ แล้วมูลของไส้เดือนนี่นะคะ ยังสามารถช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วได้พืชผลที่ได้มาก็คือถูกหลักอนามัยนะคะ ปลอดสารเคมีค่ะทำให้เรารับประทาน แล้วได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ส่วนการเรียนรู้เนี่ยนะคะ โครงการส่งส่งเสริมการเรียนรู้ไส้เดือนนะคะ เป็นระบบเปิดค่ะทำให้คนในชุมชน คนนอกชุมชนนะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ เราพร้อมที่จะถ่ายทอดให้ค่ะ ตรงกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คือหนึ่งพอประมาณสองมีเหตุผลสามมีภูมิคุ้มกันนะคะ พอประมาณพอประมาณคือเราได้ผลผลิตนะคะ คือปุ๋ยจากมูลไส้เดือนนะคะนำมาใช้ในพืชผักสวนครัวสวนดอกไม้นะคะ เพื่อที่ให้เราลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ส่วนสองมีเหตุผลคือเราได้ปุ๋ยนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นำไปจำหน่ายเพื่อให้ได้รายได้นะคะ ให้แก่ครัวเรือนและคนในชุมชนนะคะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนสามมีภูมิคุ้มกันคือ มูลของไส้เดือนนี่นะคะ เขาจะช่วยชำระล้างนะคะ สิ่งที่ไม่ดีออกไปและทำให้หน้าดินที่เสื่อมโทรมนะคะ กลับมามีดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะค่ะ ส่วนการเรียนรู้ที่สามเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ ดิฉันนางสาวสกาวโหหารค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ และขอส่งมอบต่อให้กับฐานการเรียนรู้ที่สี่นะคะ การเลี้ยงผึ้งค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการนะคะ รับชมฐานต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราตั้ง